Pas de soleil, pas de soleil, pas de soleil.
เห็ดขอน เห็ดหูหนูแล้วจ้ะพี่น้อง ดูดิ โอ้ งาม พี่น้องจ๋า เริ่มดอกงามๆเลย โอ้ เก็บจะเก็บ ช่วงนี้มีแต่เห็ดหูหนูจ้ะพี่น้อง สดจากธรรมชาติ เก็บไปฝากเพื่อนฝากฝูง ดอกงามๆใหญ่ๆพี่น้อง อากาศกำลังดีพี่น้อง บ่หนาวบ่ฮ้อน พุ้น ว้าว สวยเหมือนเดิมจ้ะพี่น้องจ๋า เก็บมาเลาะหา เก็บเห็ดหูหนูอีกแล้วจ้า พอได้กิน พอได้แกงจ้ะ โอ้ พอได้กินจ้ะ เช้าวันนี้อากาศดี มีแดด แต่ก็หนาวจ้ะพี่น้องจ๋า ย่างมาหาเก็บหูหนูไปยำ พอได้กินอยู่จ้า กับหมาน้อย วิชู วิชู หมาน้อยใส่เสื้อพร้อม วิชู Komm her. Ja, schön นะ เก็บเอาจ้า กำลังงามแม่จ้ะพี่น้องจ้าเด้ สีสันสวยมากเลยพี่น้อง กำลังงามจ้ะ อากาศเย็นๆ เห็ดหูหนูก็สิบานจ้ะ โอ้ สีงามมากเลยจ้ะ วันนี้มีแดด แต่ก็หนาวจ้ะ กำลังตะเปาะตะแปะก็มีพี่น้อง ไว้ถ้ากินอีกรอบนะ เก็บแต่อันนี้ใหญ่กันพี่น้องจ้า ผมนี่กำลังแซ่บ ตะเปาะตะแปะ ไว้รอบหน้า ดูพี่น้อง งามงามจ้ะ สีก็งามจ้ะ มันเกิด ต้องเก็บกับต้นช่อพุ่มแล้วพี่น้อง เห็ดหูหนูสีงาม สีสวย สดจ้ะ นี่ ตอนนี้ก็มีแต่เห็ดหูหนูจ้า นี่ สดๆ สาวโคราชคนไกลบ้านบ่ได้เฮ็ดคลิปโดนแล้วพี่น้อง เฮ็ดแต่งานจ้ะ นี่ก็ไว้จะเก็บอีกรอบหลัง อันเหี่ยวๆ เนี่ยพี่น้อง แช่น้ำตึงขึ้นเลยจ้ะ โอ้ย จุ่มมุมเลยนี่ พี่น้อง โอ้ย สูงๆ มันสิเก็บถึงจ้ะ จะไม่สอยเอาเด้อพี่น้องจ้านี่ นี่มันใหญ่แน่ มันก็สิเหี่ยวไปนี่พี่น้อง แช่น้ำจ้ะ ก็ตึงขึ้นแล้วจ้ะ เบิ่งชมธรรมชาติ ต้นไม้ใบไม้แห้ง โอ้ จ้ะ สาวโคราชคนไกลบ้าน หากินของป่าพี่น้องจ๋า